ระเบิดมันเยอะมากครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นแปลงผักเลย
ไม่รู้ว่าก้าวไหนเนี่ยมันจะหมายถึงชีวิตของเขาไม่รู้ว่าก้าวไหนจะหมายถึงขาของเขาหงายหลังไปไปเจอลูกที่สาม
ใช่ครับ ที่สาม
โอ้โห
แล้วเพื่อนเข้ามาช่วยเจอลูกที่สี่
ครับ การระเบิดเนี่ยมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นทหารเวียดนามดักไว้ทหารเขมรแดงดักไว้รวมถึงทหารไทยก็ดักไว้เพราะเพื่อกันเวียดนามเข้ามาใช่ไหมจากนั้น
ฮะ ครับ แต่การนั้นต้องต้องบอกก่อนสมัยพี่ประดิษฐ์รบนี่คือปีอะไรนะ
ปีตั้งแต่ปีสองแปด สองพันยี่สิบแปดถึงปีสามสิบที่รบกับเวียดนามอยู่
ประมาณสี่สิบปีแล้วนะอาจจะยุคนั้นนะฮะแต่มันเรื่องเดี๋ยวจำเป็นอนุสาวรีย์ออตตาวาว่าเราเคยวางนั้นมันยุคก่อนแล้วอ่ะยังไงต่อครับ
ครับผมนั่น ครับผม สมัยนั้นมันระเบิดมันเยอะมากครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นแปลงผักเลยเป็นแปลงผักเคยเห็นแปลงผักบ้านเราไหมทำไมเขาจะดักในลักษณะนั้นน่ะถ้าเมื่อไหร่คุณลาดตระเวนแล้วหลงเข้าไปในแปลงผักหลงเข้าไปในดงระเบิดนั่นเนี่ย
ฮะ เออ
ครับคุณต้องกู้วันหนึ่งอ่ะแค่ระยะระยะแค่ประมาณกิโลหนึ่งใช้เวลาเป็นครึ่งวัน
โอ้
เดินไปนะฮะเพราะว่าการเดินเนี่ยเพื่อนข้างหน้าขยับขาปุ๊บเราต้องขยับไปวางเท้าตามตามเท้าที่เขายกขึ้นไม่งั้นระเบิดมันเยอะมากพูดง่าย
อ๋อ เหมือนในหนังอ่ะ
เหมือนในหนังครับ
ถ้าเกิดคนข้างหน้าก้าวไปแล้วไม่เหยียบเราก็ต้องเหยียบทับรอยเขาเพราะถ้าเกิดเฉไปนิดนึงเดี๋ยวมันจะเป็นกับระเบิด
ใช่ครับผม เรียบร้อยครับ ใช่ครับผมระเบิดมันเยอะจริงๆแล้วก็เวลาเราเดินไปลาดตระเวนข้างหน้าเราต้องมีเชือกเชือกยาวๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มัดกับวัตถุให้มันหนักหน่อยเป็นกิ่งไม้หรืออะไรก็ได้หรือก้อนหินก็ได้แล้วปาไปข้างหน้าโยนไปข้างหน้าแล้วค่อยลากมาลากมาไอ้พวกนี้ลากทำไมเพราะว่ามันจะมีพวกระเบิดแสวงเครื่องซึ่งเป็นสายสะดุด
ครับ อ๋อ
พอลากมาถึงเราปุ๊บถ้าไม่มีระเบิดเราก็ต้องใช้มีดเนี่ยแซะไปอีก
ครับ
แซะเป็นเราจะก้าวขาขวาเราก็ต้องแซะแซะแซะเอาขาขวาเหยียบจะขยับขาซ้ายต้องแซะอีก
ฮะ
เอาขาซ้ายไปเหยียบแล้วเพื่อนตามหลังเรามาเนี่ยจะต้องเหยียบตามรอยเท้าเพื่อน
โอ้โห
และอีกอย่างก็ต้องมีการป้องกันระวังหน้าว่าฝ่ายข้าศึกศัตรูแอบซุ่มซ่อนอยู่ตรงไหนมั่งซึ่งมันเป็นความเครียดทุกทุกวินาทีทุกชั่วโมงพูดง่ายเวลาการลาดตระเวนนะ
ไอสายสะดุดก็มีไอตอนจะเดินก็มีกับระเบิดก้มหน้าก้มตาเดินเดี๋ยวเขาก็จะยิงอีก
ครับผม ครับผม ใช่ครับผม
แปลว่าออกไปลาดลาดตระเวนครั้งหนึ่งเท่าไหร่มันมันต้องเครียดตลอดการเดินทางเลยสิ
เครียดครับเครียดมากเลย จนทุกวันเนี่ยเราต้องลาดตระเวนรอบฐาน
ครับ
พิสูจน์ทราบต้องรอบฐานทุกวันนะอย่างเราตั้งฐานอยู่ใช่ไหมฮะเราตั้งฐานอยู่เช้ามาปุ๊บทานอาหารเสร็จเราต้องส่งชุดลาดตระเวนรอบฐานแล้วระยะทางก็รอบฐานก็ประมาณโลครึ่งคือจะเดินรอบวงเป็นวงกลมอ่ะ
ฮะ ครับ เออ
ทุกวัน
ครับ
ถ้าเรายังตั้งฐานอยู่นะถ้าเราโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นปุ๊บก็ทำเช่นนี้เหมือนเดิมลาดตระเวนรอบฐานทุกวัน
ครับ
และการลาดตระเวนเราทุกวันเนี่ยสมัยก่อนมันก็กัดระเบิดมีมากมายมหาศาลอยู่แล้วแต่ละวันออกไปนี่ไม่รู้ว่าใครจะตายมั่งใครจะพิการใครจะขาขาดมั่ง
โอ้โห ครับ
ต้องถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยสมัยที่ผมรบเนี่ย
นี่เดี๋ยวนะนี่พี่ประดิษฐ์พูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาแต่ครูหนุ่ม
ครับ
คือกว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้แปลว่าพี่น้องทหารทุกคนที่อยู่แนวชายแดนตอนนี้บรรยากาศก็ไม่ต่างจากนี้เลยสิ
ใช่ครับเพราะว่าเราได้คุยกับน้องๆทหารที่ออกลาดตระเวนในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่า ที่พี่บัณฑิตพูดเลยว่าไม่รู้ว่าก้าวไหนเนี่ยมันจะหมายถึงชีวิตของเขา
ครับ
ไม่รู้ว่าก้าวไหนจะหมายถึงขาของเขาเพราะว่าอย่างระเบิดที่พี่บัณฑิตพูดถึงหมายถึงแปลงผักเนี่ยหมายความว่ามันเยอะมากเหยียบลูกที่หนึ่งใช่ไหมครับพอเหยียบเสร็จล้มมือ
ครับ
ไปทับอีกลูกที่สอง
เท้า
โอ้โห
มือเท้านี่เจอลูกที่สอง
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมครับถ้าหงายหลังไปไปเจอลูกที่สาม
ครับผมใช่ครับ ลูกที่สาม
โอ้โห
ครับ
แล้วเพื่อนเข้ามาช่วยเจอลูกที่สี่
ครับ
อันนี้คือหมายความว่ามันเป็นแปลงผักจริงๆครับ
คือพูดง่ายว่าในในในพื้นเออสสมมติว่าไม่กี่ตารางเมตรอ่ะมันฝังกันทั่วไปหมดเลย
ครับผม
เยอะแยะไปหมดเลยครับ
เยอะแยะไปหมด
ครับ
ครับ
แล้วแล้วความกดดันแบบนี้มันจะทำยังไงหรือจะช่วยยังไงได้บ้างเพราะว่าในขณะที่ตอนนี้เราบอกว่าเราคุย จี บี ซี กันแล้วเราจะรอคุย อาร์ บี ซี เราก็บอกเราเป็นสุภาพบุรุษเราจะหยุดยิงเราจะไม่ยั่วยุในขณะที่เจอการยั่วยุจากอีกฝั่งตลอดเราเจอกับระเบิดจากเขาตลอดเนี่ย แล้วจะทำยังไงกับความรู้สึกของคนที่อยู่แนวหน้าล่ะครูหนุ่ม
ตอนนี้ผมเข้าใจว่าที่ที่แนวหน้าเนี่ยนะครับปฏิบัติภารกิจเนี่ย พลังใจ กำลังใจของพี่น้องในแนวหลังเนี่ยมีสิ่งเป็นเป็นเป็นส่วนที่สำคัญมาก
ฮะ
ที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยก้าวไปแต่ละก้าว เหยียบย่างเข้าไปในพื้นที่ที่อันตรายหมายถึงชีวิตหมายถึงขาหมายถึงร่างกายของเขาครับกำลังใจเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยกำลังใจจากแนวหลังเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปไม่หยุดเลยนะครับ
ครับ ฮะ
ตัวจุดนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องพลังใจส่วนเรื่องอุปกรณ์เนี่ยเราได้เห็นรถเกรดรถรถกวาดทุ่นระเบิดของทหารช่างเนี่ย
ครับ
ได้เริ่มทยอยเข้าพื้นที่ไปแล้วตัวนี้จะช่วยสงวนทรัพยากรบุคคลของเราได้อย่างอย่างอย่างมากเลยครับ
ครับ